วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะมาทำโมบายจากธรรมชาตินะคะ วัสดุธรรมชาติอย่างเช่นดอกหญ้า ต้นหญ้าต่างๆ หรือใบไม้แห้งต่างๆนะคะ ที่มีอยู่รอบๆบ้านเรานะคะ เราก็จะไปเลือกดอก หญ้าที่มีดอกสีต่างๆก็ดีนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมกระดาษสี และดอกหญ้าและก็กาว ทากาวลงไปบนกระดาษสีนะคะ แล้วก็ติดดอกหญ้าลงไปนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกรรไกรนะ มาตัดตามรูปร่างดอกหญ้าที่เรา ติดลงไปนั่นเองนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไป วางไว้เพื่อรอให้มันแห้ง ช่วงเวลาดังกล่าวเราก็จะมาทำดอกที่สองนะคะ ก็คือชิ้นที่สองนั่นเอง ติดลงไปให้แน่นๆนะคะ โดยทากาวให้เยอะหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระดาษสีมาทำโบนะคะ หรือทำเป็นรูปร่างอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงามยิ่งขึ้นนะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตัดตามรูปอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาทำชิ้นที่สามกันต่อนะคะ ระหว่างรอชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองแห้งนะคะ เราก็จะมาทำชิ้นที่สาม นะคะ เราทำทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะวันนี้นะ ตกแต่งให้สวยงาม และก็ใช้กรรไกรตัดเหมือนชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองเลยนะคะ การตัดนะคะ เด็กๆก็สามารถตัดเป็นรูปทรงที่เราต้องการได้นะคะ อย่างเช่นรูปหัวใจนะคะ วงกลม สี่เหลี่ยม วงรีก็ได้นะคะ ตามความชอบส่วนตัวได้เลยนะคะ เมื่อทั้งสามชิ้นแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำเชือกหรือด้ายนะคะ เชือกกับด้ายเนี่ยมาร้อยลูกปัดลงไปนะคะ เพื่อตกแต่งให้สวยงาม และเพื่อถ่วงน้ำหนัก นะคะ ให้เพิ่มขึ้น เพราะว่าเมื่อกี้มันจะเป็นกระดาษมันก็จะเบานะคะ เราก็นำลูกปัดมาร้อย ในในด้ายที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เมื่อร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผูก กับกระดาษสีที่มีต้นหญ้าที่เราทากาวไว้นั่นเองนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียม กิ่งไม้นะคะ เพื่อที่จะนำโมบายชิ้นนี้ไปห้อยไว้นะ กิ่งไม้เนี่ยนะคะ เราก็ใช้กิ่งไม้เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก นำไหมพรมผูก นะคะ เพื่อทำที่ห้อยให้กับโมบายนะคะ ผูกสองด้านเพื่อถ่วงสมดุลให้เท่ากันนะคะ ผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำโมบายที่เราเตรียมไว้นะคะ มาห้อยนะ เราก็จะได้โมบายดอกหญ้านะคะ โดยเป็นวัสดุที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองนะ สามารถที่จะนำไปห้อย ประดับตกแต่งนะคะ ได้ เช่นเดียวกัน เด็กๆสามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ โดยใช้กระดาษสี หรือลูกปัดที่เด็กๆมีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ โมบายจากดอกหญ้าหรือใบไม้แห้งนะคะ